คลิปนี้มาทำธุระที่แม่สายค่ะ อยากกินข้าวซอยน้อยมาก คือไม่ได้กินนานแล้ว ว่าจะไปกินร้านป้าแปง โทรถามได้ความว่าร้านปิดปรับปรุง แต่สาขา 2 ยังเปิดอยู่นะ เราเลยมาตามหาร้านป้าแปงไฮโซสาขา 2 ค่ะ สาขานี้คือหายากกว่าที่แรกมาก คือเราขับเลยไปแล้ว เราต้องถอยคืนมา เพราะว่าร้านเขาจะเป็นร้านสีขาวเล็กๆ อยู่ข้างทาง เข้ามาแล้วก็ไม่รอช้านะคะ คือสั่งข้าวซอยน้อย ไข่เจียวหนึ่ง ไข่ดาวหนึ่ง เมนูของร้านก็จะตามนี้เลย ซิกเนเจอร์ก็คือจะต้องปรุงเองอะทุกคน หรือถ้าไม่มั่นใจอะก็คือให้พี่เขาปรุงให้ได้เลยนะคะ แต่เราชอบปรุงเอง ถ้าถามว่ารู้ไหมว่าปรุงอะไรบ้าง ก็คือไม่รู้นะ ใส่ทุกอย่างที่มีเลย ระหว่างรอก็เปิดด้วยเมนูห่อหมูก่อนเลย มันจะเป็นแป้งสีขาวแล้วก็มีไส้หมู แล้วเอามาจิ้มน้ำจิ้มของเขาก็คือแซ่บมาก อร่อยแบบต้องลองจริงๆ ทุกคน กินเสร็จปั๊บข้าวซอยน้อยของเราก็เสร็จพอดี ของเราเป็นไข่เจียวนะ หน้าตาก็จะแบบนี้เลย ส่วนคุณผู้ชายก็ไข่ดาวเหมือนเดิม อันนี้คือปรุงมาแล้วไม่ต้องจิ้ม อร่อยนัวครบรส ใครอยากลองสาขา 2 แวะไปลองกันได้ ร้านสะอาดอร่อย แนะนำให้โทรสอบถามก่อนไป จะได้ไม่เสียเที่ยวนะจ๊ะ